สำหรับตอนนี้แล้วก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติลืมตาขึ้นมาตั้งแต่เชา้ามืดเริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัวเมื่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัวคำว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเป็นนั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเราในด้านบรารมีสิบเป็นต้นว่ากำลังจิตของเรานะีพร้อมในการให้ทานเป็นการทำลายความโลภหรือเปล่าหรือว่าจิตยังปราถนายการสะสมอยู่นั่งไรโครควญจิตของตนดูสิ่งของเราข้อไหนบกพร่องบ้าง งันดูเนคขมะรือว่าเวลานี้เราถือบวทเรื่อบทเพื่ออะไรเราบวชเพื่อตามคําปฏิญาณวันนิพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวาถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทําให้แจ้งสึงพระนิพพานทางใดหนอที่จะเข้าถึงในพรนิพพานและทางใดมันจะตัดนิพพานทางนั้นทิ้งมันไปเสีย ลอยกำหนดจิตเฉพาะทางพันิพานอย่างเดียวสำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องกัน5าที่มันเป็นทุกข์ควานหาอาการที่เหตุให้เกิดถึงความทุกข์ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยังในการดับทุกตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสท,ที่เขามายุ่งกับจิตความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้อตานความดีของเราสัจจะทรงความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเราจะใช้วิธีการต่อต้อตานกินเลสท,ทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเราอาดีฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทําไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไปชีวิตไม่มีความหมายถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะทรงความเร็วอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสเมตตาอารมณ์แห่งการสรงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอเมตตาตัวนี้นะระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ่ะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกันถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์ไม่เสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี้ไปเลยเพราะอะไรเพราะพระ,พระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้มันก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกันอุเบกขาเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันห้าทั้งหมดเรื่องวางเฉยต่โลกกระทำทั้งหมดยาวจิตเข้าไปสนใจกับโลกกระทำนี่อารมณ์ที่เราจะต้องทรงเป็นประจำทุกวันทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอดแล้วก็ในด้านจรณะสิบห้าจรณะสิบห้านี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันสีผ้าเหลืองสึกไปกับเปลืองผลายบวชเพื่ออาศัยศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันท,ทันทีสำหรับจรณะทิ้าในตัองคุมตลอดเวลาคืนหนึ่งศีรลสมถะถึงพร้อมด้ศีลศีลต้องไม่บกพร่องสองอินทรีย์สังวร สํารวมตาหูจมูกลิ่นกายเอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรสอย่าไปยุ่งกับการสัมผัสใช่อะไรขันติกับเบขาในบารมีสิบถ้ามีอยู่แล้วมันส่งได้ถ้ามีปัญญาอยู่แล้วมันก็ส่งได้นี่ถ้ามีบารมีสิบของท่้นหลายเรานี่ไม่อยู่ สามโพชเนมตันยุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่ลบในอาหารและก่อนจะกินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรบริกูเดสัญญาเป็นปกติอย่าติดในรสอาหารอย่าติดในสีอาหารอย่าติดในกลิ่นอาหารอย่าติดอย่ากินเพื่อความอ้วนพีอย่ากินเพื่อความผ่องใส อย่าก,กินเพื่อหมายจะยังก,กินเลสให้เกิดขึ้นกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นอยู่สักแต่ว่าการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตกออกไปเจ้าของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยเขารับอย่างนั้นเราเว้นเลยอย่าก,กินของที่ใช้คำว่าอร่อยอย่าก,กินเ่อมันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินซสกินอย่างอื่นต่อไป กินอย่างจระเคชาคริายานิยคประกอบความเพียรอยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ฟังเสียงเทพเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกติที่ห้ศรัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญา อย่าเชี่ยส่งเด็กใครเขาสอนมาเขาแนะนำมาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าสอนว่าปัญญาพิจารณาดูว่าคำสอนน,นี่เป็นผลแห่งความดีเป็นผลแห่งความสุขหรือเป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดก,กิเลสหรือเปล่าฮิริอายความชั่วโอตปะกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ พระโัสจญ,ญตั้งใจจำจำแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยตามแบบรศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช้ปัญญาพิจารณานี่มันแบบมันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่วิทยะความเพียรมีแล้วในบรารมีสตินึกไว้เสมอว่าเราบชเป็นพระเพื่อหวังพระนิพพาน เราต้องการพนิพาณปัญญามีเวลแล้วในบารมีสิบรู้สภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าไม่โมเมาในขันห้าตัดขันห้าทิ้งไปใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอว่าทบมวฌาญฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สพยายามทรงฌานไว้เสมอเป็นปกติแล้วก็มาดูอารมณ์ตามใจ ถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้นก็ใช้กายกะคตานุสติกาสุภกรรมฐานตัดมันเสียถ้าอารมณ์ความโกรธความพยายามบ่ายเกิดขึ้นเราก็ใช้พรหมิหารสีหรือว่ากสินสีคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมันเสียถ้าอารมณ์มันงุนง,งานตัดสินใจอะไรไม่ลงได้รกระโมหจริตก,กวิตตกจริตก,ก็ใช้อนาปานุสติโดยเฉพาะ อย่าไปใช้คำภาวนามันจะยุ่งก็เดินนับก้าวนั่งนับลมประคำมนั่งนับโกรดน,นับ,นบายก็ได้มองอะไรเหมือโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก,ก็ได้ถ้าศรัทธาจริตเกิดขึ้นก็จับอนุสติหประการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติสาคานุสติเทวตานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นศรณะเพราะอารมณ์มันโฟมันต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดีถ้ามีความเฉลีจยฉลาดมีอารมณ์โปรก็ใช้มรณานุสติอาหาเรปิโกสัญญาจตุธาตปันเสวทฐานสี่อุปสมานุสติแต่หากว่าน,นิวรณ์มันเกิดขึ้นนิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ ตัดด้วยการภาวนามันทรงตัวช้าก็ตัดไปด้วยพกรรมฐานกามาฉันทะตัดด้วยอสุป,ปรกรรมฐานและกายกายกตานาตุสติความโกรธความเย็นบาดก็ตัดด้วยพระมหารสีและก็อสศินสีตานที่กล่าวมาความม่วงเกิดขึ้นเดินเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรมมันทนไม่ไหว ฟังเสียงให้หลับไปในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคสมองสัตวาา์เปิดบันทึกเสียงตาอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันไร้ไประโยชน์นี่อารมณ์ฟุง้งซ่านอารมณ์ฟุง้งซ่านก็ใช้อานาปานุสติรือว่าเรว่าหาวิธีการแก้อารมณ์ฟุง้งซ่าน มันสั้นจริงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฟังตามที่เราชอบใจอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าท่านเทศถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหมหิวเป็นทุกจริงไหมหนาวจัดเป็นทุกจริงไหมร้อนเป็นทุกจริงไหมปวดเมื่อยเป็นทุกจริงไหมความปรารถนาเป็นทุกจริงไหม ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกขจริงไหมเวลาจะตายทุกขเวทนาบีบคั้นหนักนี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ใช่อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติลืมตายขึ้นมาเวลาเช้าจงอย่าลืมบรารมีสิบประการและคุมบรารมีสิบประการไว้ตลอดวันในขณะที่ท่านตื่นอยู่ และใชอารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอการคุยกันเรื่องตีระชานราคาถาพักงดไปเลยแต่ขาดย้าให้มันมีแล้วก็บริโภคความกังวลห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายแล้วแบกไปได้ไหม อย่าไปแบกความโง่อยู่ที่แล้วเข้าบวดเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาแ้นต่อไปเวลาจะเดินปฏิบัติหรือจะไปไหนก็ตามห้าอารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจอริยสัจทีให้มันทรงตัวอยู่คือพิจารณาเห็นความทุกข์ ความทุกข์ที่มันมีอยู่นัมันทุกข์เหลือหลายใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุขมันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจของราคะความรักรักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่นรักในรสรักในสัมผัส ผูพกพันในบุคคลสัตว์และวัตถุแล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปด้วยความทุกข์การต้องประกอบกิจการนเนี่ยมันเป็นความทุกข์เราขณะที่เดินบินธบัติกระเพาะศาัายความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบินธบัติเพราะอะไรเพราะไม่อย่างนั้นความหิวมันบีบคั้น การเดินไปบินาบาก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนืยแทนที่จะน,นั่งสบ,บายนอนสบ,บายมันก็ต้องเดินไปเอเวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีกเพราะอะไรอาหารที่มันควกับเราหรือไม่ควนกับเรามันก็ไม่แน่บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน้นถ้าไม่ได้ตามความปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสีย ว่าการของขันห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดผมจะพูดให้ฟังได้ย่อๆเพียงแค่คําข้าวคําเดียวการรับคําสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกคือเรากินทุกถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกู่อย่างนี้ตลอดเวลา พราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสกุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตักมันเป็นงานสืหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทุกเวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือพรมหรือท่านที่เข้านิพพานไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งเรื่องความกินขราความกินที่มันเป็นทุกอย่างนี้ ก็นี่เรามันเลวเสื่เกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกินเหลตันหาอุปาทานและกุศลกรรมแต่เมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกินถ้ากินไปแล้วล่างมือล่างปากมันเหม็นใะของที่เราจะกินเข้าไปนี่มันสะอาดหรือสกปรกถ้ามันสะอาดจริงๆแล้วก็จะเปล้่างปากล่างมือมาทําไม เป็นอ the. ันว่าเรากินของทุกเข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สกปรกสำหรับข้าวสุกที่จะเป็นข้าวสุกได้มันเป็นข้าวสารมาก่อนกว่าจะเป็นข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องตำต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นข้าวสารมามันต้องออกแรงมันก็ต้องเป็นทุกข์ แล้วเป็นข้าวสารแล้วก่อนจะกินเขาต้องหงต้องหาต้องหาฟืนต้องหาเตาต้องหาหน้ำต้องหาหมอมประกอบกิจการงานเพื่อควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุกเพราะมันเหนื่อยผมยายพูดในฟังได้ย่อยอถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าว ต้องไปทำไร้ไถนามาก่อนตั้งหวานต้องคราดต้องสับตากแดดตากลมเต็มไปได้วยความลำบากการกระทำอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษาให้ยารักษาโรคป้องกอันตราย่าเพิ่งเกิดกระต้นข้าวมันก็เป็นการทรมาน เมื่อต้นข้าวออกโรงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวกับเร็นอาการของความทุกข์แบกหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่เข้าวช้างได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นทุกข์นี่ท่านอาสาลงไปว่าข้าวคําเดียวเนี่ยก็ในนาใน,านาก่อนที่มันจะเป็นนามันเป็นป่าชัดต้องไปฟันตน้น,น,น,ตนไม้ท่านลองนั่งนึกสิว่าไอ้ฟันต้นไม้ทีละต้นน่ะ มันเหนื่อยหรือมันไม่เหนื่อยต้นไม้โค่นมันแล้วต้องบันเป็นท่อนลากต้นไม้ไปเพื่อพ้นพื้นที่มันเหนื่อยขนาดไหนโค่นต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อไอ้นาเดียทํยาทข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้โค่นต้นไม้ต้นเดียวพอไหมต้องโคน่นกี่ต้นมันเหนื่อยขนาดไหนมันลากต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทําเป็นคันทําพื้นที่ให้เรียบ เมื่อทำพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทำนามาหาวัวหาควายหาไถหาข้าวลูกหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยอาการของความทุกข์เห็นความทุกข์ด้วยอย่างก่อนจะกินข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ใดชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์บางทีเราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของเชาวบ้านเขาเมื่อชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ได้วยความทุกข์เราก็ต้องทําตัวเป็นปูชนียบุคคลที่ดีอย่าทําตัวเป็นเปรตเพื่อใส่เขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัตตูปชีวีเปรต พรรัตประตูบัชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นในสภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานิก็เปรตคือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วยแล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้ด้วยด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกิดมาได้เพราะอาการของความทุกข์สถานที่อยู่ของท่านอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ำก็ดีที่อยู่ก็าตามแล้วเสียงที่ได้ฟังคำสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยแล้วผมจะทําขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเชาวบ,บ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมาได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกข์ของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ประพฤติดีประพฤติชอบอย่าทําตัวเป็นบรัชทัตตวประชีวีเปรตแล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่นานโดยเยพาพออย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่พูดไม่ต้องการผมเข้าใจว่าชาวบ,บ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสําคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนชนไหนก็ตามเขาจะทําบุญจากในการสร้างวัดมาแล้วกี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสียผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาดผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบารมีสิบครบต้องมีจรณะสิบห้าครบ และก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่างอาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวินยัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคารแล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วยวัตถุของสงฆ์ทุกอย่างยาละเลย จงจำให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนประเภทนี้นะตอนนี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกจากวัตถกุก็ดูทุกจากบุคคลแล้วดูความสุขกับโกรกจากบุคคลคนที่ก็เดินไปเดินมาเขาคงคู่กันเขาเดินไปได้วยความสุขแล้วาก็เดินไปไดยความทุกข์นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริงจเจ้าใจออกห่างซึ่งกันและกันนี่เขานั่งเราคู่ครองทุก,ท,ก,ท,กทุกคู่ครองไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกผัวห่วงเมียเมียห่วงผัว <c oughs> เกรงว่าจะนอกใจผัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไปใจรัพย์สินไม่ใช่ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้วยการของความทุกข์นี่มันทุกทุกอย่างมันทุกไปหมดมองให้มันดีมอมองเห็นคนเป็นทุกข์มองเห็นวัตถุเป็นทุกข์แล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาดหรือสกปรกนี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความสะอาดและเต็มไปด้วยความสกปรกคนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันหน้าประคับประคองตรงไหนมันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลยเพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจจาระไอถุงเลือดไทยที่มันเต็มไปด้วยจาระ มันเป็นของเหมือนมันห่ออยู่ข้างในถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้า,าพแพรหออ่อจาระถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกไม่สวยก็แสดงว่าผ้า,าดิบมาหออ่อจาระหรือว่ากระสอบหอ่อจาระ <c oughs> คิดถึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขาใหอารมณ์มันทรงตัว น้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขา,าดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมดไอเดองแก่เราทราบแล้วในที่สุดมันก็ตายทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติอย่าสนใจการน,นินทาประสางสาคําคำนินทาระสรรเสริญอย่าสนใจเรื่องโลกกรรมทั้งแปบริการอย่าสนใจ มันจะมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถือเอาปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นแกนสารภาวะคันธุระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราเมื่อทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำทำด้วยอำนาจของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านพิสุสมมเนธที่จะมาทีหลังทำโดยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเฉยเรื่องคำชมของบุคคลอื่นนะยกเว้นเสีใครเขาจะว่าดีก็่ช่างใครเขาว่าชัว่กว่าช่างเราทำให้มันถูกตามพรธรรมวินยัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพานัาสสสิจกิริยายะเอตังกาสาวังกเอวาขบเจ้าขอรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพาน์อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพาน์ใครเยอะจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่งางใครจะหาาคนสมัยนี้ถึงนิพัน์แล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพระนิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไปถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อนิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรกถือว่านิพพานไม่มีแล้วชานสมาบัติไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทําไมมันจะไม่มีในเมื่อพระธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เรียกว่ามรรคแปดคือศิลสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทำไมความเป็นพระอริยเจา้าความเป็นฌานสมาบัติคำอนิพันธ์ทำไมจึงจะยังไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทำตนเป็นปรัทธตูประชีวีเปรตบวชเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้านใช้ทรัพย์ใช้สิ่งของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาโดยยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น และสำหรับคัดเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดไปซะ,ะแล้วนี่27นาทีสเสศษค่อยรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไป